ครับ
ปัญหามีเด็กแท้งครับ
อ๋อแล้ว สุขภาพเป็นไงครับ
ก็ปวดเอวปวดหลังนิดหน่อย
ปวดตามเอวทุกวันเลย
สุขภาพ
อ่า
ครับ
การงานก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ดี ติดขัดหนักเลย ได้เท่าไหร่ก็หมดไม่เหลือ มี จำนวนหนึ่งคนที่ไปทำแท้งใช่ไหม
ครับผม
ท่านเทวดามีหนึ่งหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหญิงหรือชายกันเล่าหนอ
ผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะเป็นผู้ชายครับ
น่าจะเป็นชายสันนิษฐานใช่ไหม
ครับผม
ถามก่อนเจ้าแล ตัวเจ้าแท้มีลูกหรือเปล่าเล่า
มีไหมครับ มีลูกไหมครับ
มีครับ
ณเวลานี้มีลูกเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่า
มีครับสองคนครับ
มี
รักมากไหมเล่าหนอ
ลูกชาย ลูกชายลูกหญิง
ผู้ชายสองคนครับ
ชายสองคน
รักมาก
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ก็รักปกติครับ
ปกติยังไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่ใช่สิท่านเอ๋ย เสียงเด็กเลยนั่นแหละหนอร้องไห้เสียใจนั่นแหละพอ เด็กนี่หนอร้องไห้นั่นแล
ก็เด็กหนึ่งคนที่ทำแท้งร้องไห้ใช่ไหม
ไม่หรอกครับหลวง
อ่าเขาเป็นพี่กับไอ้สองคนนั้นหรือว่า
ไม่เป็นพี่ครับเป็นน้อง
เป็นพี่สองคนนั้นอ่า เสียใจร้องไห้ ห่างกันกี่ปี
ห่างกัน
หนูพยายาม
เกือบสิบปีเหมือนกัน
จะอดทน
สิบปีครับ
สิบปี
ครับ
อ่า
ทน จะอดกันอย่าไม่ร้อง
อ่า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 นี่คือลูกของเธอที่เธอไม่พร้อมใช่ไหม
ครับผม
แม่เดียวกันนะป่ะ
แม่เดียวกันครับ
แม่เดียวกัน แล้วก็เลย ได้รับ ผลงานจากเด็กด้วยการปวดตามเอวทุกวัน เธอก็ทำเขาทุกวันไม่ใช่เหรอ อย่าเพิ่งร้องไห้
อย่าร้องเลยนะโอ้โอ้อย่าร้อง
โอ้ครับโอ้โหตัวเองครับ
อ่าเนี่ยเงินก็หมดแล้วใช่ไหม
ครับผม
ติดขัดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้ว การงานก็ไม่ดี
ไม่มีใครรักก็ช่าง
ไม่มีใครรักเลย
เคยบวชให้
อ่าไม่เป็นไรรักตัวเองดีแล้วอย่าไปพึ่งใครเลย
โอ้ได้
แล้วก็ ปวดทรมานเป็นสิบปีเหมือนกัน
ครับผม
อ่าอ่าอ่า เธอ เธอก็มีผลงาน เรียกว่าไม่น้อยแล้ว ลูกสองคนโอเคเปล่า
ก็โอเคครับ
ยังใช้ได้อยู่
ครับผม
ไม่ได้หาปัญหามาให้
ไม่มีครับ
อ่า
หนูเห็นหรือยัง เขารักลูกเขา
เขารักลูกเขาเออ อ่าเด็กสองคนนั้นก็ไม่เกี่ยวหรอกพูดถึงถ้าจะโกรธก็โกรธพ่อมันกับโกรธแม่มันอย่างเดียว อย่าไปโกรธ
หนูไม่ได้โกรธนะ
เออ
แค่เสียใจ
อ่าเข้าใจเธอเธอหมดกรรมแล้วต่อไปนี้เธอจะได้มีชีวิตอันยาวนานแล้วก็ไม่มีใครฆ่าเธอได้อีกแล้ว เธอก็อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมอีกเข้าใจเปล่า เออเออชื่ออะไรจ๊ะ
ไม่กินดีครับ
ชื่อกิตติค่ะ
กิตติอ่า กิตติจะได้ไปเกิดแล้วจะไม่มีอันตรายอีกแล้วจะพ้นทุกข์แล้วอ่ากิตติ
ครับหลวงตา
อยู่กับปัจจุบันอย่าไปโศกเศร้าเสียใจ เราเป็นผู้ชายเราต้องเข้มแข็ง
ก็อยากเข้มแข็งแต่ว่ามันเข้มแข็งไม่ไหว
แล้วก็นึกถึงปัจจุบันว่าโอเคฉันได้ไปเกิดแล้วเดี๋ยวฉันจะไปสร้างบารมีของฉันเองตามนี้
ครับ
เข้าใจเปล่าอ่ากินอะไรลูก
คิดนะครับหลวงตา
ใช่
กินข้าวผัดกะเพราก็ได้ครับไข่ดาว
ข้าวผัดกะเพราอ้าว
ข้าวผัดกะเพรา
ใส่ไข่ดาวหน่อยไหม อ่าใส่ไข่ดาวหน่อยตามนี้
อะไรอีกครับอะไรอีก
แล้ว
พอแล้ว
ขนมอะไรครับ
ไข่ กะเพราไข่ดาวอย่างเดียวค่ะ
อ่า ขนมขนม
อ่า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  น้ำหนมเซเว่นแล้วเปล่า
ครับ
อ่าได้ตามนี้ ต่อไปก็เสื้อผ้าอะไรลูก
หลวงตาหนูอยากไปเป็นช่างทองอ่ะ
ช่างทองเหรอ จิวเวลรี่เหรอ
ครับ
อ่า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  แล้วจะใส่เสื้อผ้าอะไรก่อนดีกว่า
ช่างทองก็ใส่อะไรก็ได้ครับ
ช่างทองใส่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโบราณเขาก็ใส่เสื้อกล้าม
ไม่ใส่เสื้อกล้ามครับ
ไม่เอาสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ความประจักษ์แล้วกันครับ
แม่เสื้อกล้ามเหรอ อ่าอ่าไปซื้อเสื้อธรรมดาแล้วก็ซื้อเอี้ยมให้มันอันหนึ่ง
แต่มันต้องมีสร้อยทองด้วยมีเพชรด้วย
ช่างทอง อ่าใช่
มันเป็นจิวเวลรี่อะหลวงตา
อ่าไป อ่าอ่าไปซื้อทองชุบมาหนึ่งเส้น ตามนี้
เส้นเดียวเราเปิดร้านขายเราทำมันไม่ได้ต้องหลายเส้นอย่างน้อยต้องสามเส้น
อ่าไปซื้อไอ้พวกไอ้ทองที่มัน
ใช่เป็นแหวนด้วยหลวงตากำไรแขนสร้อยคอเราจะเปิดร้านจิวเวลรี่ไปขายเส้นเดียวใครจะเข้าร้านเราอะหลวงตา
อ่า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  อาจจะเย็นๆบอกว่าเรามีของเยอะแต่ให้ดูแค่เส้นเดียวก่อน
ไม่ลุงนะเขาต้องขอดูลายด้วยคุณมีลายอะไร
อ่าไปซื้อมาที่มันแบบว่าเป็นของเด็กเล่นน่ะ เป็นของเด็กเล่นน่ะ
ไม่หลวงตาของเด็กเล่ แต่มันเป็นของปลอม
ทองชุบอะครับทองชุบครับทองชุบ
ของชุบอ่ะเขาจัดให้ไม่มีปัญหาหรอก
อย่างละสามนะครับ
อ่า
สร้อยสร้อยสามแหวนสาม
แต่มันมีกำไรด้วยนะ
เอาเลยนะ
ไหวไหมไหวไหม
กำไลค่ะ
ไหวไหม
อ่าไปเปิดดูในไอ้ Shopee อ่ะมันมีขายอยู่นั่นแหละไอ้พวกเนี้ย
นี่เป็นชุบนะไม่กี่สิบบาทราคาไหนนะ
อ้าว เสื้อผ้าได้แล้วของได้แล้วปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์ครับ
ปล่อยข้าหลวงตา
ปล่อยอะไรลูก
ปล่อยป้าหมอสิบตัวกับกบสามตัวพอแล้วครับ
อ่าอ่าอ่าปล่อยสัตว์ สังฆทานหนึ่งชุด
ครับ เรียบร้อยครับ
หนูยังไม่รู้เลยว่าบวชกี่วันเนี่ย
สิบห้าวัน
อ่าเธอเอากี่วันบอกมา
สิบห้า
บวช
สิบวันแล้ว
วัน
สิบห้าวัน
เขาบวชไปสิบวันแล้วครับ
ฮะ
เขาบวชไปสิบวันแล้วครับ
ล่วงหน้าไปสิบวันแล้วเหลืออีกห้าวันเอง
ครึ่งนะครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งนะขอสิบวันนะสิบวันได้ไหมครับเขาบวชให้สิบวันได้ไหมครับ
คืองี้ เดี๋ยวก่อนเขาบวชไปแล้วสิบวันใช่ไหม
ครึ่งครึ่ง ครับ
ครับ
ลดครึ่งก็เหลือห้าใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาจะแถมอีกสิบวันก็เป็นสิบห้าวันพอดี
ได้ค่ะ
อ่าสิบวันนะครับ
ตามนี้ ก็บวชอีกสิบวัน
ครับท่านบวชบวชทันทีครับ
ตามนี้ ให้ไปเป็นช่างทอง
ครับ
เรียบร้อยไปได้กิติโชคดี
ครับหลวงตา
อย่าไปทำเขาอีกนะ
ครับ ลาหลวงตานะ
บ๊ายบายไปเกิดเลยไป
ครับลาหลวงตาครับ
ช่างทองกิติ